สวัสดีนะนะครับผมน้าเต่านะ กลับมาอีกแล้ววันนี้ วันอาทิตย์นะครับมีเวลาว่างช่วงเช้าอยู่ ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะวันนี้ นะโอ้นี้ได้เวลาตกปลาเยอะมากนะก็ ออกหมายคลองกันดีกว่าวันนี้นะหลายๆที่ก็เริ่มน้ำแห้งแล้วนะครับ แถวแถวอำเภออุทัยเนี่ยอยุธยานะครับนี่เป็นคลองเส้นหนึ่งนะครับ อยู่แถวแถวหลังวัดคุณทิพย์นะ น้ำก็แห้งเยอะนะ เดี๋ยวลองดูดีกว่าวันนี้เดี๋ยวไล่ไปเรื่อยๆเลย หลายๆคลองนะ ไปหลายๆคลองในแถวๆบ้านนี่แหละไม่ต้องไปไกลเกียจขับรถนะ สำหรับอาทิตย์นี้นะจะเจออะไรเหมือนอาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่านะที่เข้าไหววิ่งมา <laughs> ไปสืบมาแล้ว มีเจ้าของครับ แต่เจ้าของก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ขออภัยด้วยแล้วกันนะ <laughs> สำหรับ หมายวิ่งเนี่ยก็ที่ตรงไหน มันห้ามก็อย่าไปตกนะ ทำไมมีป้ายก็หยอดๆไปนะ เดี๋ยววันนี้เราลุยหมายคลองกันดีกว่านะ ดูซิว่าจะเจออะไรไหมนี่น้ำแห้งเยอะนะครับ โซนนี้ก็ อันนี้เส้นนี้เข้าไปทางบ่ออุทัยได้นะครับ มาไล่กันดูดีกว่าหมายสวยด้วยนะช่วงเช้าแบบนี้นะตอนนี้ประมาณ 7 โมงนะยังพอได้โอ้โหปลาขึ้นชาร์จตรงนู้น อ้าวเปรี้ยวปากแล้วนะขอลุยก่อนวันนี้เท็กซัสเหมือนเดิม ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับโอเคครับ นะครับวันนี้ก็ เป็นวันที่อากาศดีอีกวันหนึ่งนะ แต่ถ้าช่วงสายๆน่าจะร้อนน่าดูนะครับ เอาวันนี้เอาชุด spinning มามั่งนะครับ วันนี้เดี๋ยว บางหมายบางที่มันจะตียากๆหน่อยก็เลย เน้นความคล่องตัวนะครับ เอาชุด spin มาเล่นนะ เดี๋ยวหาเหยื่อก่อนเอาอะไรลงดีวันนี้ช่วงเช้า นะจัดเป็นปลายางดีกว่านะครับ ตัวสุดท้ายแล้วตัวนี้ นะ ของอะไรเนี่ยนี่ของสไลเดอร์นะตัวนี้นะใช้ดีมากนะ เนี่ย เป็นปลายางนะครับ ปลายางของสไลเดอร์นะ ใช้ดีใช้ดี ถูกใจเลยเดี๋ยวต้องไปจัดอีกสัก 2-3 ห่อ นะเกี่ยวมันทะลุอย่างนี้เลยนะครับ ตัวเบ็ดก็ 1 โอ 2 โอ แล้วแต่เลือกใช้นะครับ นี่ผมใช้อยู่ตัวนี้น่าจะ 1 โอนะ วันนี้ลองดูชุดสปินนะเป็น ทางด้านคัน Tail Walk Full Length เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ รอกก็ใช้เป็นไดว่า คาเดียนะครับ FC 2500S นะ ตัว spool ตื้น คันนี้พิกัดสายเท่าไหร่เนี่ย 5-12 นะเป็น Heavy Medium Heavy เลยนะ Power คันเป็น Medium Heavy นะ เดี๋ยวลองดูนะโหตรงนี้เมื่อกี้เห็นปลาขึ้นตรงนี้ นะสายที่ใช้วันนี้ก็เป็น PE 1.5 ของ YGK นะครับ สายช็อค 20 วันนี้เล่นสายใหญ่ๆนิดนึงนะเพราะว่าหมายคลองนี่อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ นี่สายเพิ่งซื้อมาเมื่อคืนเลยนะครับ นี่ทางปากทางก็มีงานบวชกันนะเมื่อกี้แหม เจอ คนรู้จักนะส่ง แอลกอฮอล์ให้แล้วกรึบหนึ่งเมื่อกี้มาแหมรู้สึกจะ ลื่นคอ นั้นไม่ติดตกปลานี่ก็ น่าจะไปโซโล่ยาวๆนะ <laughs> ว่าน้ำลงนี่ก็ยังลึกอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้เห็นตัวขึ้นอยู่ ไซส์ใช้ได้เลยนะ แต่เป็นชะโดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กัดแล้วนะฮะกัดแล้วนะครับกัดแล้วกัดแล้วนะครับแต่ตัวเล็กจะเล็กโอ้โหฟองขึ้นแฟตเลย ฟองขึ้นแฟตเลยฮะแต่สายไม่วิ่งโอ้โหกัดกระชากไปเลยนะ ยังอยู่ไหมเอ่ย อ๋อเข้าริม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  เข้าริม ย้อนหรือเปล่านะฮะ โอ้โหปล่อย ปล่อยนะครับ โอ้โหกัดแล้วปล่อยแล้ว ยังไงเอาหนอเอาหางไปแดกแน่เลย ยังอยู่ โอ้โห นะครับ อ่ะโอเคมีตัวกัดแน่นอนนะฮะ โดนไปดอกแล้วนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวตามดูกันวันนี้ผมจะโดน อะไรหรือเปล่ากับคลองนี้นะถ้าไม่โดนก็ย้ายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ติดตามกันไปครับกับช่องตกปลากับน้าเต่านะครับ กีตรงปากท่อนะ มีตัวกัดนะ ลองตียัดเข้าไปดูนะ ชะโดน่าจะเยอะอยู่นะในคลองเนี่ย เห็นขึ้นอยู่ 2-3 ตัวนะ ถ้ากัดก็น่าจะอดนะ ช็อกหน้าผมใส่แค่20 ปอนด์นะแล้วไม่มีสลิงไม่มีอะไรต่อด้วยนะ เนี่ยขึ้นตอนนี้ปลาช่อนนะฮะ เดี๋ยวมันต้องตีเข้าไปบนขึ้นไปบนผักก่อนนะ นั่นแหละ ค่อยลากมานั่นแหละสวยครับ น้ำไม่ลึกเท่าไหร่เลยนะ ตะกั่ววันนี้ใช้5 กรัมนะฮะ หมายคลองเราต้องเน้นทำระยะนิดนึงนะ ครับเป้าหมายอยู่ที่ ด้านในนะ กัดแล้วนะครับ กัดเลยนะฟองขึ้นนะครับ แต่สายไม่วิ่งอีกแล้ว สายไม่วิ่งอีกแล้ว โอ้โห คิดอยู่แล้วว่าต้องโดนนะตรงนี้นะ อยู่ไหมเอ่ย โอ้โหปล่อยนะครับ โอ้โหปล่อยนะครับ แม่ ปึ๊กไปเลยนะเมื่อกี้นี้ ชะโดหรือเปล่า <laughs> โกจะเป็นชะโดจังเลยนะ คือกัดแบบเนี้ย หางเหยื่อยังอยู่นะ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ชะโดก็จะเป็นช่อนปอก <laughs> คือกัดปึ๊กแล้ว เหมือนกระชากไปแล้วไปเลยนะ อีกไม้หนึ่งทีนี้กัดแล้วนะสายวิ่งด้วยนะทีนี้นะ สายวิ่งด้วยนะครับ นิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว เข้าไปด้านใน โอ้โหไม่อยู่ โอ้โห ฟองขึ้นเลยนะ อะไรครับเนี่ย โอ้โหกัดนะ เฮ้ยปลาอะไรวะ โอ้ฟองจะขึ้นอยู่เลย เอ๊ะมันยังไงเนี่ยสายวิ่งนะวิ่งไปหน่อยเดียวเอง ถึงพื้นแล้วนะ โอ้โห ยังไม่ได้ตัวนะ แต่มีอาการดีนะ กัด3รอบแล้วยังไม่ได้ตัวเลย ผมไปลากผ่านแนวผักดีกว่าไหม ครับกัดอีกแล้วนะครับ รอบนี้ จะได้ตัวหรือเปล่านะ อีกแล้วนะกัดแล้วไม่วิ่งอีกแล้วนะ คุดดินหรือเปล่าครับ นี่แต่สายตึงไปเลยนะ อยู่ครับอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้อยู่ครับนี่นะครับวิ่งปูดเลยนะ ฟองขึ้นท่วมแล้วนะเอาละครับ เอาละครับ หลุดโอ้โห โอ้โห โอ้โหหลุดครับ โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหเบ็ดก็โผล่เลยแต่ไม่หลุดนะ แต่ยังคาบอยู่เฉยๆนะโอ้โหเสียดายครับตัวนี้ แม่ เสียดายจริงๆกว่าจะกัดทั้งตัว โอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ครับ ว่ากัน ตอนนี้ก็ 8:30 แล้วนะ กัดไป3ตัวนะ หลุดหมดเลยไม่ได้ตัวตัวนะ โอ้โหเสียดายไอ้ตัวสุดท้ายมากครับว่า มันกัดนะแล้วว่าทีแรกมันนิ่งเลย พอกระตุ้นมันนิดนึงสงสัยมันก็ตกแล้วมันพาวิ่งปูดเลยอะ กะไงอยู่แน่นอนนะ พอวัดปุ๊บเหมือนเหยื่อมันหลุดออกจากปากอะเบ็ดมันไม่โผล่อะ แต่มันก็โผล่นะเบ็ดอะแต่มาจังหวะองศามันคงไม่ได้อะ บอกเลยว่าใหญ่ใหญ่ <laughs> ปลาหลุดใหญ่ไว้ก่อน นะ เอาเดี๋ยวต้องย้ายที่และนวดอยู่พักใหญ่ๆแล้วไม่มีตัวมาซ้ำนะฮะ เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในนะ คลองยาวอยู่นะเดี๋ยวลองไล่ๆหาดูนะ ปลาตัวแรกหลุดไปแล้ววันนี้สนุกละปลาตัวแรกหลุดจนไม่ค่อยดีนะ ไม่เป็นไรหาต่อไปฮะยังสู้อยู่วันนี้อ่ะโอเคครับตามดูกันต่อไปจะได้ปลาหรือเปล่านะ ตอนนี้ผม ย้ายออกมาที่คลองเข้าเม่านะครับ เนื่องจากคลองตรงนั้นก็ หลุด ไปหลายตัวนะครับ ยังเอาตัวไม่ได้เดี๋ยวจะกลับไปแก้แค้นแน่นอนครับหมายนั้น อันนี้ย้ายออกมานี่ก่อนนะ เพราะว่า น้ำเริ่มลงเยอะเหมือนกันนะมีสมาชิกแจ้งข่าวมา เดี๋ยวลองดูครับ วันนี้กับวิธีเท็กซัสครับ มีตัวขึ้นนะไกลๆเลยนะครับ กัดใกล้ๆเลยนะครับฟองขึ้นนู่นเลยแต่สายไม่วิ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าพี่ท่านจะเอายังไงกัน วันนี้นะครับ มันจะย้อนเข้ามานี่นะฮะ เสียงวัดดูครับ นี่ครับกระชากออกไปเลยนะนี่ครับขุดดินครับ โอ้โห กระชากแล้วขุดดินเลยนะแหมกำลังจะวัดเลยนะ แหมจังหวะปิดกล้องพอดีด้วยนะ โอ้โหขุดดินยาวเลยอย่างนี้ ไม่ยอมออก โอ้โหอยู่ครับยังอยู่ใส่ดีด้วยครับตัวนี้น่าจะใส่โอ้โหดูครับ ดูครับ โอ้โหขุดดินอย่างเดียวเลยฮะ เอาละครับนะ เจอโทฟี่แน่นอนครับเช้านี้ แต่ไม่ยอมขึ้น <laughs> ขุดนานแน่งานนี้ ค่อยดึงฮะ ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ อยู่ครับเอาละครับออกแล้วครับ ออกแล้วครับนะออกแล้ว ใส่นี้โทฟี่แน่นอนครับ ยังไม่เห็นตัวนะ ย้อนครับย้อนเข้ามานี่ นี่ครับไซโลครับโอ้โหตัวนี้ นะครับ โอ้โห เป็ดเกี่ยวอยู่หมุมปากนะ โอเคครับ ลากขึ้นมานะ เดี๋ยวลากขึ้นมานะโอเคครับตัวนี้ โลกว่าครับ โอ้โห กัดใกล้ๆนะแล้วขุดดินเลยนะ นี่ครับเบ็ดเกี่ยวนิดเดียวเองครับ ขออนุญาตยืด gripper นะ อันตรายครับเบ็ดไม่ทะลุนะครับ โอเคครับเสร็จเราครับตัวนี้ นี่ครับ โอ้โหหลังจาก หลุดมาหลายหน่วยนะ โอ้โหเดี๋ยวครับสายเกี่ยวผัก ตัวนี้ครับ โอ้โห โลครึ่งต้องมีนะครับตัวนี้ โลครึ่งต้องมีนะครับ รอดแล้วครับเช้านี้นะฮะ เท็กซัสนะ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตัวเบ็ดนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปลายคันหักนะฮะ โอเค ดูครับ ตัวเบ็ดนะเกี่ยวอยู่แค่นี้เองนะ แต่เข้ามุมปากนะ เข้ามุมปากแบบนี้ไม่มีทางหลุดแน่นอนนะครับฝังเข้าไปเลยตัวนี้ โลครึ่ง โลครึ่งแน่นอนตัวนี้โลครึ่งแน่นอน ใหญ่นะครับใหญ่อยู่สีสวยด้วยนะครับ โอเคครับเช้านี้รอดแล้วนะครับ ตอนนี้เจอคนถ่ายรูปให้นะฮะ แวะมาเจอลุงทินพอดีนะให้แกถ่ายรูปให้นะครับ
อ้าวแล้วอะไรมันขึ้นมาด้วยวะเนี่ย
อะไรวะ ช่วยๆนะช่วยๆนะ
ครึ่งตัวนะ
จ้า
ปลาตัวนี้ประมาณ3 โลอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นมั้ง
เดี๋ยวแน่ เรื่องการถ่ายรูปยกให้ผม
โอเคจัดไปมีอีกไม่ได้มีตัวเดียว
เอาอะไรเดี๋ยวกลับบ้านหน่อย
รีบไปไหนแล้ว
ไปธุระไปซื้อโทรศัพท์
ในตัววันนี้
สามตัว ประมาณ2 ขีด
โม้ไปอีกแล้ว
จริงๆวนหนึ่งไปเข้าบ้านมามาวน
ครับ
ได้เมื่อกี้เหรอ
ครับ
โอ้กิโลน่ะ
โลน่าจะโลครึ่งได้ตัวนี้ ถึง2ไม่คิดจะช่างไหม
ถึง
ไม่ถึงนะน่าจะโลครึ่งเนาะ
โล
นะครับวันนี้ก็คงจะต้องพอนะฮะ เหนื่อยมากร้อนด้วยนะ โอ้โหวันนี้หลุดยับเลยนะครับหลุดจนไม่รู้จะหลุดยังไงนะ แต่ ถ้าไม่ย่อท้อก็จะได้โทฟี่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ <laughs> หนึ่งแต้มวันนี้สวยๆนะครับ กับเวลาตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะ โอ้ฮีโตกจะรับประทานนะครับเสียงเสริงเริ่มหายนะ เอายังไงฝากกันนะครับกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องตกปลากับน้าเต่าด้วยนะครับ นะเดี๋ยวครั้งหน้า ไปไหน เดี๋ยวเจอกันนะมีที่เด็ดๆด้วยล่ะ <laughs> เด็ดทุกที่ปลาไม่ค่อยได้นะครับ เอาวันนี้ไงผมขอลาไปก่อนตอนนี้ร้อนมากเลยเที่ยงแล้ว เดี๋ยวฮีโตกจะรับประทานนะครับ วันนี้ยังไงผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับกับผมน้าเต่าและช่องตกปลากับน้าเต่านะครับสวัสดีครับ